รถถังหลักรุ่น Phantom Fury ปี 2026 คือสุดยอดยานเกราะที่สร้างมาเพื่ออนาคตอย่างแท้จริง ด้วยการผสมผสานพลังการทำลายล้างขั้นสูง เข้ากับเทคโนโลยีอัจฉริยะระดับสูง Phantom Fury ถูกออกแบบมาเพื่อลงสนามรบทั้งในเมืองและพื้นที่เปิดโล่งได้อย่างมั่นใจ จุดเด่นของรถถังรุ่นนี้ไม่ได้อยู่แค่ในพลังของมันเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความยืดหยุ่นและความสามารถในการพัฒนาเพื่อรับมือกับรูปแบบสงครามที่เปลี่ยนแปลงไปในอนาคต Phantom Fury มาพร้อมปืนใหญ่ขนาด 130 มิลลิเมตร รุ่นใหม่ล่าสุดที่สามารถยิงกระสุนเจาะเกราะความเร็วสูงได้อย่างแม่นยำ มีระบบโหลดกระสุนอัตโนมัติที่ช่วยให้สามารถยิงซ้ำได้รวดเร็วโดยไม่ต้องพึ่งพากำลังพล ระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัลที่ทันสมัยช่วยให้สามารถตรวจจับเป้าหมายและประเมินระยะอย่างแม่นยำแม้ในสถานการณ์กลางคืนหรือมีควันปกคลุม จุดแข็งอีกจุดหนึ่งของ Phantom Fury คือเกราะป้องกันที่ล้ำสมัยตัวรถถังติดตั้งเกราะคอมโพสิตแบบแยกชั้น และมีระบบป้องกันเชิงรุก Active Protection System APS ที่สามารถตรวจจับและสกัดขีปนาวุธต่อต้านรถถังที่กำลังพุ่งเข้ามาได้อย่างทันท่วงที เกราะรอบคันรถสามารถปรับเปลี่ยนหรืออัปเกรดได้ตามลักษณะของภารกิจ ถือเป็นรถถังที่สามารถปรับตัวได้ตามความต้องการของสนามรบจริง ระบบ AI ที่ติดตั้งใน Phantom Fury เป็นอีกหนึ่งหัวใจสำคัญของยานเกราะรุ่นนี้ โดยระบบสามารถวิเคราะห์ข้อมูลสนามรบแบบเรียลไทม์ช่วยตัดสินใจและสนับสนุนลูกเรือในการดำเนินกลยุทธ์ที่มีประสิทธิภาพ ภายในห้องโดยสารออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายและปลอดภัย พร้อมจอแสดงผลแบบสัมผัสที่สามารถควบคุมอุปกรณ์ต่างๆ ได้เพียงปลายนิ้วสัมผัส Phantom Fury ใช้เครื่องยนต์ดีเซลแบบไฮบริดที่ให้กำลังแรงม้าสูงและลดการปล่อยความร้อนออกจากตัวรถ ทำให้ยากต่อการตรวจจับโดยอุปกรณ์อินฟราเรดของศัตรู ระบบกันสะเทือนแบบ Active สามารถปรับตัวตามภูมิประเทศที่หลากหลาย ช่วยให้เคลื่อนที่ได้อย่างนุ่มนวลแม้ในพื้นที่ขรุขระ ความเร็วสูงสุดของรถถังคันนี้อยู่ที่ประมาณ 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพร้อมพิสัยการวิ่งไกลกว่า 500 กิโลเมตรต่อการเติมน้ำมันหนึ่งครั้ง นอกจากประสิทธิภาพด้านการรบแล้ว Phantom Fury ยังเน้นการปกป้องกำลังพลเป็นหลัก มีระบบกรองอากาศและป้องกันอาวุธเคมีชีวภาพ NBC Protection พร้อมระบบดับเพลิงอัตโนมัติในห้องเครื่องและห้องลูกเรือทุกจุด ลูกเรือสามารถอพยพจากรถได้อย่างรวดเร็วในกรณีฉุกเฉิน ซึ่งถือเป็นมาตรฐานใหม่ของความปลอดภัยในรถถังยุคใหม่ Phantom Fury ยังมีระบบสื่อสารที่สามารถเชื่อมต่อกับระบบรบของกองกำลังอื่น ๆ ได้แบบไร้รอยต่อทำให้สามารถทำงานร่วมกับยูนิตอื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นหนึ่งในฟีเจอร์ที่สำคัญสำหรับสงครามยุคเครือข่าย หรือ Network Centric Warfare ที่กำลังกลายเป็นมาตรฐานใหม่ของสนามรบทั่วโลก โดยรวมแล้ว Phantom Fury คือสุดยอดรถถังแห่งอนาคตที่รวมความแข็งแกร่ง ความล้ำสมัยและความปลอดภัยเข้าไว้ด้วยกันถือเป็นตัวแทนของวิวัฒนาการใหม่ของรถถังที่พร้อมเผชิญหน้ากับทุกสถานการณ์ในสงครามยุคใหม่ หากคุณคือคนที่หลงใหลในเทคโนโลยียานเกราะและยุทโธปกรณ์ทางทหาร รถถังรุ่นนี้จะไม่ทำให้คุณผิดหวัง อย่าลืมกดติดตามช่อง full gass เพื่อรับชมรีวิวเจาะลึกแบบนี้อีกมากมายเกี่ยวกับรถถัง ยานเกราะและอาวุธยุทโธปกรณ์จากทั่วโลกกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ก่อนใคร